พระศาสนานี่นะโยม อาตมาเชื่อ อาตมาเชื่อตรงที่ว่า เทวดานี่เขาจะเปลี่ยนกันลงมารักษา เขาจะส่งคนดีลงมาเกิด อย่างสมมติตอนที่โยมได้ อาตมาจำไม่ได้ ปีอะไรเนี่ย ปี 35 หรือ 45 อะไรเนี่ย น่าจะ 35 37 เนี่ย <coughs> ที่มันปีนั้นมันมีฝนดาวตกอะ โยมคงจำได้ ใครอายุประมาณไม่ก่อน พ.ศ. 20 นี่คงรู้อยู่ มันมีฝนดาวตก ว่าฝนหาฝนไปมองตรงนั้นอยู่บนที่สูงๆ จะเห็นดาวตกพุ่งลงมาหลังเที่ยงคืนไปแล้วอย่างเงี้ย นั่นแหละอาตมาว่าเทวดาลงเกิด ตอนนี้มันอายุมันก็คงอยู่ประมาณ 35 ตอนนี้ 60 มันก็คงได้ 20 30 เนี่ย ประมาณนี้แหละ คือเขาลงสั่งคนลงมาเกิดเพื่อเปลี่ยน แต่เชื่ออาตมานะ อาตมาพูดให้ฟังเล่นๆ นิทาน เขาให้มันเปลี่ยนว่า เออ คนดีก็มี อย่างที่พูดไปเมื่อวานนะ อย่างโยมเบลล่าราณีเนี่ยมาเมื่อวานอาตมาว่า เออ ถ้ามันมีเด็กรุ่นใหม่เนี่ย มันเข้าวัด นี่มันเป็นเทพธิดานะเนี่ย มันเป็นเทวดาลงมาเกิดนะเนี่ย มันเป็นเทวดาลงมาเกิด เป็นเทวดาลงมาเกิดเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาฝ่ายผู้หญิง ฝ่ายผู้ชายก็มี เด็กผู้ชายเนี่ย บางคนให้มันเกเรไปก่อน ให้มันหัวดื้อหัวรั้นไปก่อน เดี๋ยวมันจะเจอเรื่องจริงในชีวิตของมัน แล้วมันจะหวนกลับมาศาสนาเอง อย่างเงี้ย ก็เหมือนเด็กสมัยเนี่ย ไอที โอ ไอโอ ไอที AI อะไรไม่รู้ มันมีชื่อมันเยอะแยะ อาตมาไม่รู้หรอก มันแปลว่าอะไร เห็นมันว่าอย่างนั้นนะ ก็ว่าตามมันเท่านั้นเอง ก็นี่แหละ โลกดิจิทัลมันพิสดารนะโยม พอมันสร้างรูปรสแสงสีสัมผัสให้คนมันหลงก่อน หลงกิเลส หลงตัณหา หลงอุปาทาน หลงภพ หลงชาติเนี่ย ให้มันหลงไปก่อน มันเป็นธรรมดาอย่างนั้น เหมือนคนเราเนี่ย ตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้ มันเป็นวิทยาศาสตร์ เออ ให้มันหลงวิทยาศาสตร์ไปก่อน หลง เพราะวิทยาศาสตร์อย่าง AI เนี่ยมันแต่งรูปใช่ไหม แต่งภาพใช่ไหม โอ้ ภาพถ่ายอย่างเงี้ย มุมอย่างเงี้ย เราก็ดูว่ามันดูไม่สวยเลย มันไม่ได้จัดให้เป็นระเบียบเนี่ย แต่ AI ภาพ AI เนี่ยมันไปตัดต่อ โอ้ มันสวย มันทำซะแม่พระพุทธรูป มีรัศมี <coughs> มีนั่นนี่ โอ้ มันทำได้หมดอะ มันเก่ง ภาพเหมือนถ่ายภาพโยมผู้ชายผู้หญิง <coughs> ที่ไม่งาม ตอนที่ไม่ต้องแต่งตัว พอภาพ AI มันเอามาเทียบ มันแต่งภาพ โอ้ ผิดกันคนละฟ้ากับดิน เหมือนคนไม่ได้ปะแป้งอาบน้ำ มันเป็นอย่างนั้น มันทำซะดิบดี มันหลอกคนเนี่ย ว่าง่ายๆ กับเนื้อดิบที่ไม่ได้ปรุงแต่ง เหมือนเนื้อที่เขาขายตามเขียง แล้วก็เนื้อที่มันปรุงแต่งแล้วเป็นอาหารสุกอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละ หลอกกันเข้าไป ทีนี้ คนพวกนี้ ธรรมชาติมันจะชวนให้หลงไง เอาตัณหาล่อไปก่อน นี่ เทวดาพวกนี้เขามีบุญถึงที่สุด มันจะต้องได้รับการกระทบกระทั่งสักอันหนึ่ง อย่างสมมติการเตือนจิตเนี่ย อย่างสมมติพ่อตาย เศร้าใจเสียใจ แม่ตาย พ่อตาย ญาติตาย มันเศร้าใจเสียใจ นี่แหละ มันจะทำให้มันได้คิด ธรรมะนี่แหละ สัจธรรมนี่แหละ มันจะให้มันได้คิด พอมันได้คิดแล้วทีนี้มันจะเริ่มรู้สึกว่า เราเกิดมาทำไม เราอยู่เพื่ออะไร และตายไปแล้วจะไปไหน นี่ มันจะได้คิดตรงนี้แหละ มันจะได้สติ โอ้ ชีวิตเรานี่เกิดมาก็แค่นี้เอง และเด็กรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวคอยดูเถอะ ไม่ต้องไปห่วงมันหรอก อาตมาก็ว่า เอ๊ะ ทำไมมัน ไอ้พวกที่กะเลวลากเนี่ย มันฆ่าพ่อ มันกินยาบ้า มันฆ่าพ่อ มันฆ่าแม่ มันฆ่าอะไรต่างๆ มัน ปล่อยมัน ถึงกรรมกำหนดแล้ว วิบากของกรรมมันจบสิ้นแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวมันก็ถูกตัดรอน พญายมเขาจะจัดการของมันเอง เขาบอกนะ พญายมทูตเนี่ยเขาจะจัดการมันเอง คนที่ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวเขาเก็บเอง ตามถนน ตามหมู่บ้าน ตามวัด ตามวา โอ้ย มา เดี๋ยวเขาเก็บของเขา อาตมาเชื่ออย่างเงี้ย ตอนเนี้ย ไอ้คนไม่ดีก็ เขาก็เก็บ เก็บ เก็บ ไอ้ที่กะเลวลากก็ดูเอาเถอะโยม ก็เดี๋ยว ไอ้ที่ใช้วิบากนะ ตอนเนี้ย ให้มันบ้าไปแล้ว มันกินเหล้ากินยาไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว ให้มันบ้าไปเลย ให้มันบ้าสุดๆ มันไปทำกรรมมันสุดๆ ไปฆ่าพ่อให้คนเห็น ไปฆ่าแม่ให้คนเห็น ไปทำร้าย ไปวัดวาราม ไปฟันพระพุทธรูป เตะโต๊ะหมู่ โต๊ะหมู่ พระพุทธรูป เศียรพระพุทธรูปแหลมๆ กลิ้งตกมาเสียบหน้าอกก็มี โอ้ เอาให้เห็นเลย นี่แม่พญายมเขาจะจัดการของเขาเอง ให้คนเห็น เราดูเฉยๆ นะโยม ตอนนี้ให้เราดูเฉยๆ ดูกรรมที่มนุษย์มันสร้าง ดูกรรมที่มนุษย์มันทำ แล้วก็ผลของกรรมเนี่ย กิเลสเกิดกรรมเกิดวิบาก มันทำเองมันได้เอง ผลมันจะสะท้อนไป ไม่ต้องไปเร่งวันเร่งคืนเร่งเวลามัน เดี๋ยวมันเป็นของมันเอง มันเป็นของมันเอง เทวดาโลกเขาจัดสรรของเขาแล้ว เดี๋ยวเราอยู่ในดินแดนพระพุทธศาสนาที่ยังมีวัด ยังมีเนื้อหนัง อัฐิธาตุ เกศาธาตุ โลหิตธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในดินแดนล้านนาประเทศ อยู่ในดินแดนของล้านนา หรือวัดวาอารามประเทศไทยเนี่ย ยังมีศาสนา อันนี้แหละ ดินแดนที่พระพุทธเจ้าเลือกแล้ว สุวรรณภูมิ ลังกา ชมพูทีเป ลังกาทีเป สุวรรณภูมิ <coughs> ดินแดนที่เนื้อหนังกระดูกของพระพุทธเจ้า อัฐิธาตุของพระเจ้า มีเยอะที่สุด โยมไปดูเถอะ ในลังกา <coughs> ก็มีสุวรรณกูเต สุมนกูฏ เหล่านี้เป็นต้น แต่ในเมืองไทยโดยเฉพาะล้านนาประเทศ ดูโยมดูทุกวัด มีพระธาตุ พระธาตุ พระธาตุ มีทุกวัด ในภาคเหนือ ภาคอื่นนี่ บางวัดก็มี บางวัดก็ไม่มี แล้วแต่ แต่ทางเหนือนี่เยอะที่สุด อย่างช่อแฮแช่แห้งนี่ก็เกศาธาตุนะ ลำปางหลวงนี่ก็เกศาธาตุ หริภุญชัยนี่ก็พระนราช ดูกพระนราช แหลมลี่ก็กลางกระหม่อม อย่างนี้เป็นต้น <coughs> นี่คือสถานที่พระพุทธเจ้าเลือกแล้ว พระศาสนาลงจุติ นอกจากนั้นแต่ละบ้านละเมืองก็ให้มีเทวดาลงมาเกิดค้ำพระศาสนา <coughs> ให้มีเทวดาลงมาค้ำมาจุน <coughs> ไม่ให้พระศาสนาเสื่อม เพราะศาสนาของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ 5,000 ปี ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 2,567 ก็ผ่านครึ่งมาได้ 5,000 ก็ผ่านครึ่งมาแค่ 67 ปี เวลาของโลกทิพย์เนี่ย จิ๊บจ้อย เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ว่าช่วงพระศาสนาที่เหลืออยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะจัดสรรตอนนี้ อย่างที่อาตมาว่าเทวดาติ๊กต็อกไล่คนเข้าวัดเนี่ย อาตมาก็นึกว่า เอ๊ะ มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงในภายภาคหน้า เทวดาถึงจัดสรรไล่คนเข้าวัด ให้คนเนี่ยเข้ามาสู่วัดวาอาราม ให้มาฟังเทศน์ ให้มาให้ทานรักษาศีลภาวนาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ อาตมาก็เลยบอกให้ท่องพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณไปก่อน เพราะบางคนไม่เป็นเลยโยม สวดอิติปิโสยังไม่เป็นเลย พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณก็ไม่รู้ แล้วเราจะไปสอนเรื่องปรมัตถ์เนี่ย เรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานมันทำไม่ได้หรอก เพราะพื้นฐานชาวพุทธเรา <coughs> มันไม่มี <coughs> มันเป็นพุทธแบบทะเบียนบ้านนะโยม มันเป็นพุทธแบบทะเบียนบ้าน มันไม่ใช่พุทธโดยที่สืบสายเลือดมา แบบเต็มรูปแบบที่มีทานศีลภาวนาพ่อแม่พาทำเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้น คนเฒ่าคนแก่ในยุคก่อน เขามานอนวัด เดี๋ยวนี้คนเฒ่าคนแก่ไม่มีนอนวัดหาย คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนมาเรียนปรมัตถ์อภิธรรม เรื่องจิตท่านรู้ เรื่องเจตสิกอารมณ์ประกอบจิตรู้ เรื่องรูปเรื่องนิพพานรู้ แต่คนเดี๋ยวนี้เมื่อไม่เข้าวัดก็จะไปเรียนที่ไหนล่ะ พระศาสนาก็ไม่รู้ ประวัติ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้ายังไม่รู้เลย เล่าตรงนั้นตรงนี้ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง ไม่สนใจ แล้วจะไปศึกษายังไง ชีวิตพระโพธิสัตว์ที่อาตมาว่ามาเนี่ย เอาเราศึกษาเรียนชีวิตเนี่ย อาตมาเป็น ถ้าเป็นผู้มีอำนาจนะ อาตมาจะให้คนเรียนพุทธประวัติ ศึกษาชีวิตพระโพธิสัตว์ แล้วเอาตำราพระโพธิสัตว์นี่แหละ มาสอนให้ชาวโลก ถึงจะมันเป็นเรื่องจักรๆ วงศ์ๆ ในสมัยก่อนก็ช่างเถอะ เป็นพระราชา เป็นเมืองสาวัตถี เป็นเชตวัน เป็นราชคฤห์อะไรพวกนี้นะ ช่างมัน แต่อย่างน้อยที่สุดมันจะแฝงด้วยความกตัญญู ความเป็นคนมีสัจจะ ความเป็นคนผู้มีเมตตา คนอยู่กับสัตว์ สัตว์อยู่กับคน คนอยู่กับเทวดา เทวดาอยู่กับคน อะไรทำนองเนี้ย ทำไมจะต้องเรียน เพราะว่ามันกล่อมจิตเนี่ยโยม เดี๋ยวนี้ดูเด็ก เด็กมันเกิด เอาอะไรไปยัดเยียดให้มัน เข้าห้าง ชี้โน่น ปืนโน่น ชี้ห้าง เอาตัวเลขโน่น เอามา ดิจิทัลทั้งนั้น กอแกกกอแกก ยิงกัน เอาเกม นั่งเล่นเกมกันวันทั้งวันคืนทั้งคืน โรงเรียนปิดเสาร์อาทิตย์ แล้วมันจะอยู่ได้ยังไง อ้าว มันอัดกันอย่างนี้ สื่อก็อัดกันเข้าไปในเรื่องกามราคะ คนนั้นแต่งงานกับคนนี้ ดาราคนนั้นแต่งงานกับดาราคนนี้ เดี๋ยวมาทะเลาะเลิกกันอีก อย่างเงี้ย สังคมไปทำให้มันเป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นมุ่งกันไปที่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ มันได้ไม่มุ่งสอนที่ให้รู้จักความกตัญญู มีศีลมีธรรม ถ้ามันสอนกันตั้งแต่ความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ มันจะไม่ทำพ่อทำแม่ ไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ แต่เดี๋ยวนี้มันกินยาบ้ามันเห็นแล้วเนี่ย มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ มันบอกนี่ มันจะฟ้องพ่อแม่มันน่ะ พ่อแม่มันน่ะทำให้มันเกิดมาทุกข์ยากลำบาก มันว่าอย่างเงี้ย โยมจะทำอะไรกับมันในเด็กรุ่นเนี่ย เห็นไหม เพราะคนไปอัดเรื่องก้าวร้าวเข้ามา เด็ก มันก็เหมือนหนังการ์ตูนใช่ไหม เหมือน วัยเด็กอะเราก็ชอบ สมัยก่อนก็เล่นเนาะ เล่นกับเพื่อน มีหนังขึ้นมาก็หนังกระด้างสมัยก่อน หนังกระด้าง หลังจากนั้นมาก็เป็นหนังขาวดำ หลังจากขาวดำก็เป็นหนังสี แล้วเดี๋ยวนี้มันอะไรก็ไม่รู้แล้ว ไปไหนก็ไม่รู้ เด็กมันไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตหมด globalization ไปหมดเลย มันเรียนของมันไป โอ้ ก้าวหน้า ไม่รู้ อย่างที่พูด AI IA OI OI อะไรไม่รู้ มันเอาของมันมาว่า เราตามมันไม่ทันหรอก ยิ่ง <coughs> คนในสมัยเนี่ย เมื่อมันลืมศีลลืมธรรม ใช่ไหม เพราะ โลกวิทยาศาสตร์ทำให้คนลืมศีลลืมธรรม ก็มันก็บอกก็ถูกของมัน ทุกวันนี้มันไม่ต้องพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ต้องพึ่งพระเจ้า มีมือถือแล้ว ดูอะไรเห็นหมดอะ ไปพึ่งอะไร สั่งอาหารยังได้ แก๊บแก๊บ มันสั่งมาแล้ว เอาข้าวผัดมา มานั่งกินเฉยอย่างเงี้ย เอามาส่งถึงบ้านละ ไม่ให้มันดี มันดีกว่าพระพุทธใช่ไหม พระพุทธ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยรางวัลที่ 1 มันก็ไม่ได้นะโยม ใช่ไหม มันคนละขอกันเนี่ย เห็นไหม พระพุทธศาสนาไม่ใช่ว่าทำแล้วรวย ทำแล้วให้โชคดี ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นส่วนประกอบ เหมือนเราให้ทานเนี่ย ให้ข้าวอาหารเนี่ย มันเป็นส่วนประกอบที่มันตามสนองเราเอง แต่จุดมุ่งหมายแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ที่รวยใช่ไหม พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราให้ร่ำรวย ให้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่ใช่แค่นี้ เย็นเป็นสุขแท้ๆ เนี่ย นิพพานังปรมังสุขังโน่น นัตถิสันติปรมังสุขังโน่น ผู้ใดทำจิตของตนให้สงบ ความสงบนั่นแหละทำให้จิตสงบ เป็นสุขที่สุด เห็นไหม นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นใดไหนเล่าจะเท่ากับจิตที่สงบไม่มี พุทธเจ้าสอนไปตรงโน้น ปลายทางของเราอยู่ตรงที่สงบโน่น แต่เดี๋ยวนี้มันจะสงบได้ยังไง ทุกวันน่ะ แก่เฒ่ามานี่ยังไม่วายเปิดอินเทอร์เน็ต เอาเข้าไป คนเฒ่าก็เก่งด้วยนะ 70 80 เดี๋ยวนี้ดูอินเทอร์เน็ตเป็นหมด ดูติ๊กต็อก เห็นฟังติ๊กต็อกยังรู้เลย อาตมาเทศน์อะไรบอกได้หมด เห็นไหม โอ้ ธัมโมสังโฆเก่งมาก มันก็มีทั้งดีทั้งโทษนั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามันสนใจใฝ่ธรรมกลับเข้ามา ก็อย่างที่เราทำบุญ 2 วันเนี่ย ก็เห็นแล้วนี่ ว่าโยม ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันก็ไม่รู้ มันมาแออัดกันอยู่ตรงเนี้ย เราก็มานั่งนึก คนเรานี่ก็ เมื่อได้รับการฝึกฝน หลักเราชักจูงนำเงินเข้าไป นี่ไง ที่จะมาว่าทานและให้คนมีศีล มันจะต้องอาศัยบารมีของเทวดาที่ลงมาเกิดนี่แหละ ช่วยกันชักจูงเข้าวัด เนี่ย อย่างที่จะมาว่าเทวดาติ๊กต็อกนี่ก็เหมือนกัน ชักจูงคนเข้าวัด สร้างกุศล สร้างทานศีลภาวนา อีกหน่อยเนี่ยก็เดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยมันเป็นตัวอย่าง เด็กรุ่นใหม่เข้าวัดสร้างบุญกุศลมันก็เป็นเห็นแล้วมันก็จะซึมซับไปทีละหน่อยก็เหมือนกับเอา เกมไปให้มันเล่นนั่นแหละ เราเอาสิ่งดีๆเข้าไปอัดโอ้เราสร้างบุญกุศลทานศีลภาวนาเชื่อในกรรมเชื่อในบุญทานศีลภาวนาของพระพุทธเจ้าแล้วไม่ตกนรก เอากันอย่างนี้เลย เพราะว่าถึงว่านรกเนี่ยมันเขียนอยู่ตามฝาผนังสวรรค์เขียนอยู่ตามฝาผนังวัด แต่ ใน นัยยะของมันนะมันแฝงอยู่ด้วยลักษณะของความจริง ไม่ใช่หลอกๆเหมือนนายที่ตายเมื่อกี้ ฆ่างูเอาไปเผากินตายเนี่ยตายอย่างนั้นน่ะ เนี่ยแสดงให้เห็นเรื่องกรรมเนี่ยผลของกรรมวิบากที่ได้รับนี่เพราะอะไรเพราะไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า เพราะไม่เชื่อคำตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงไปฆ่าแล้วเอาไปเผาแล้วเอาไปกินแล้วผลมันออกมาอย่างนี้อย่างเงี้ยตัวลายอย่างกับเกล็ดงูอ่ะแม่นะ ทีนี้คนทำบุญนะสร้างบุญกุศลจิตดี ไปเกิดในสวรรค์ สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นอย่างคนสร้างบุญทานศีลภาวนาท่านอนาถะเป็นตัวอย่างท่าน มหาอุบาสิกาเป็นตัวอย่าง อย่าง คนที่สร้าง กุศลไว้ในพระศาสนาไม่มีจนเลยจะยิ่งเจริญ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 ขึ้นเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเพราะบุญทานศีลภาวนาที่ตัวเองได้สร้างเห็นไหม คนทำบาปก็ได้รับบาปคนทำบุญก็ได้บุญอกตังทุกตังไสโย นะกัลยาณังวาดีก็ตามปาปกังวาชั่วก็ตามตัสสะทายาโทภวิสามิต้องได้รับผลของกรรมนั้นนะเพราะนั้นเรื่องนี้แหละมันจะเป็นเครื่องวัดต่อไปเดี๋ยวดูเถอะ ก็อย่างคน มหาอำนาจสร้างนิวเคลียร์ขึ้นมาอย่างนี้สมมตินะ ไอ้ ตัวระเบิด นิวเคลียร์เนี่ยไอ้แท่งใหญ่ๆเนี่ย <coughs> มันดีหรือโยม มันดีหรือมันไปช่วยอะไรได้ ถามดิ มันช่วยอะไรได้มันมาขุดดินช่วยเรากินหรือไอ้นิวเคลียร์เนี่ยลูกโตๆเท่าศาลาเนี่ยเอา ถามว่ามันมาช่วยเราขุดดินกินหรือ มันสัญลักษณ์ของความโกรธชัดๆนะ ลองเถอะไม่เชื่อเถอะลองหน้าที่ของมันคืออะไร ไอ้ระเบิดเนี่ยหน้าที่ของมันคืออะไรมันก็ระเบิดนั่นแหละ แล้วใครละทำให้มันระเบิดก็โทสะนี่ไงใช่ไหมถ้าวันใดโทสะมันเกิด ตึ้งจบข่าวเลย โยมมันมาขุดดินไม่ใช่ขุดธรรมดานะโอ้โห ตึกก็ขุดออกทิ้งกลับหลังเป็นหน้า หน้าเป็นหลัง ล่างเป็นบน บนเป็นล่างหมด มันจะเหลืออะไรล่ะโยม ถ้าไม่ใช่โทสะ เห็นไหม เอากันอย่างนี้ให้ง่ายๆ ช่วยมาสร้างศีลในใจสิ สร้างธรรมในใจสิ ให้คนมีศีลมีธรรมสิ มันจะได้ลดละเลิก ไม่ต้องฆ่ากัน ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องมาผิดใจกันเนี่ย ให้เมตตาธรรมแก่กัน โอ้ สุข โลกก็เป็นสุข ธรรมเกิด ใช่ไหม แต่นี่มันเป็นไปตามวัฏจักรของกรรม เดี๋ยวโยมทูต เดี๋ยวฉันจัดการเองเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ก็คนมันเยอะเลยนี่ โทสะก็เยอะ ใครสอนก็ไม่ฟัง โลภะก็เยอะ ใครสอนก็ไม่ฟัง เดี๋ยวโยมทูตจัดการเอง เนี่ย นี่ว่าอย่างเงี้ย ก็ใครจะไปช่วยได้ล่ะ เห็นไหม ตำรวจก็ช่วยไม่ได้ ทหารก็ช่วยไม่ได้ ใครก็ช่วยไม่ได้ ประธานาธิบดีก็ช่วยไม่ได้ เห็นไหม คนมันโกรธขึ้นมาแล้ว มันจะทำยังไง มันอยู่ในใจทุกคนอ่ะ พวกกูพวกมึง เอา ผลที่สุดมันก็ทะเลาะกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นศีลธรรมนี่แหละทำให้คนใจเย็น รณรงค์ให้มีศีลมีธรรมกลับมาแล้วความสุขจะเกิด เพราะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้พวกเรามีสติ สอนให้เรารู้จักทานสร้างบารมีแห่งการให้ในการอยู่ร่วม ศีลสร้างบารมีการให้และการอยู่ร่วม ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องไปฆ่ากัน ไม่ต้องไปแกล้งกัน รวมไปถึงภาวนา ยิ่งภาวนาใจสงบ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครเลย ทะเลาะกับใจตัวเอง กิเลสตัวเองมียังไง หน้าตามันเป็นยังไง มันโผล่ออกมายังไง มันรู้อยู่ในใจของตัวเองว่าสุขกับทุกข์มันอยู่นี่ เพราะว่ามันรับอารมณ์ของมันไว้ ดีก็อยู่ที่เรา ไม่ดีก็อยู่ที่เรา อยู่ที่การประพฤติ เพราะนั้นวันนี้ก็ให้ธรรมะนี่แหละ ง่ายๆนี่แหละ ให้ญาติโยมฝากเอาไปคิด ว่าเราจะเอาอะไรกับชีวิต และเราจะเพิ่มอะไรกับชีวิต จะปล่อยชีวิตให้มันลอยละล่องไปตามกระแสน้ำเหมือนสวะที่ลอยไป นั่นก็สุดแท้แต่กรรมแต่เวรแต่โยมเว้ย อาตมาก็ช่วยโยมไม่ได้แล้ว บอกทางให้แล้วว่าเราควรสร้างบารมีทานศีลภาวนา แต่โยมไม่เชื่อกรรม ไม่เชื่อวิบาก ไม่เชื่อผลของกรรม ไม่เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อันนั้นก็สุดแท้แต่โยมที่เขาไม่สนใจ แต่เชื่อแน่ว่า กลุ่มนี้ก็ยังมีอยู่ กลุ่มนี้ญาติโยมที่มาสร้างทานบารมีศีลบารมีภาวนายังมีอยู่ เอาเท่าที่ได้ สามร่มไม้เนี่ย พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเนี่ยยังมีอยู่ ก็เอาส่วนนี้ให้อยู่ได้ ให้อยู่รอด เอาแค่นี้ก็แล้วกัน